ทุกคนคะวันนี้นะคะมาขายรถแทรกเตอร์กันต่อเลยดีกว่านะคะ จากคลิปเดิมนะคะ เราขายตัว เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ไปแล้วนะคะ ปิดการขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้นะคะโบจะพาทุกคนมาดูตัว เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ กันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูภายในแล้วก็ตัวนี้แตกต่างกับรุ่น ที เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ยังไงไปดูกันค่ะ ไปเลย
ตัวนี้นะคะรุ่น ที เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ ขนาด เก้าสิบห้า แรงม้า สิบเก้า เกียร์เดินหน้า หก เกียร์ถอยหลังนะคะ ตัวนี้เป็นเก่านอกระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยค่ะ ตู้แอร์เย็นฉ่ำมากเลยนะคะ ภายในก็ดูกว้างแล้วก็มีเบาะสองที่นั่งนะคะ ระบบควบคุมต่างๆของเครื่องใช้งานได้ปกตินะคะ ถึงจะเป็นเก่านอกก็ตามนะคะ ชั่วโมงบินนะคะของน้องเพียงแค่ แปดพัน กว่าชั่วโมงเองค่ะ ตอนนี้นะคะจัดโปรโมชั่นพิเศษเลยค่ะ ลดทันทีนะคะ สองแสน บาทโปรดีๆแบบนี้นะคะ ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะคะ ถ้าหากท่านใดสนใจรถไถขนาดใหญ่แบบนี้ อยากได้ใช้งานหรือว่านำไปใช้งานหนักๆนะคะ ติดต่อน้องโบได้เลยนะคะ รุ่น ที เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ ตอนนี้น้องยังว่างอยู่นะคะ สนใจติดต่อน้องโบได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า หรือจะเข้ามาดูหรือเข้ามาขับก็สามารถเข้ามาได้ที่บริษัทช้างแทรกเตอร์สุพรรณบุรีได้เลยนะคะ